สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมก็สลัดนะครับผ้าขึ้นมีนะครับผู้สูงครับ มาลุ้นเมืองว่ามื้อนี้สิมาบ่เนาะครับไปขับไปกันเลยครับ
ไปจ้ะ
เห็ดดอกแรกของเราครับมื้อนี้เห็ดระโงกเหลือง
ว้าดอกละโงกแดงดอกเดียวจ้ะงามๆเลย มานับน้ำกันจ้าว่าได้หลายบ่มื้อนี้มา
ดอกงามมะลิครับโฮมนี่
นี่ กำลังตูมงามๆเลยจ้ะ
นี่จะดอกยังไงครับ
อันเนาะ ย่างเขามาเขาเดียวจ้ะ นี่จ้ะดอกบานๆโอ้ยกำลังงามๆเลย
เห็ดสาลายครับ พอแล้วครับ หลังจากย่างมาด้นครับ ดอกงามมันค่อยสี ถ้าในดอกสนิทของสุดยอดเนาะ เป็นปลา
จ้ะ
หลุด เห็ดผึ้งแดงออกข้างทางครับ
เก็บไปเรื่อยๆ เนาะ
พอได้บ่นะ
ได้อยู่ค่ะ
แข็งครับ
นี่ได้ มาเลยจ้า สองดอกงามๆ เลย โอ้ย เห็ดผึ้งดำ
มาแล้วครับพี่น้องครับ นี่คือเห็ดที่รสชาติดีอีกชนิดหนึ่งครับ เห็ดผึ้งดำ นี่บ่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
โอ้โห
ดอกงามเลยส่วนดอกบ้านๆ ก็มี ตัวใดบ้านเนี่ยเขาเบา
เอาดอกใหญ่ๆ เลยจ้ะ
ครับ คัดพิเศษเลยครับ มื้อนี้เขามีสิทธิ์เลือกแล้ว ขึ้นมาใกล้ครับ มื้อนี้ผมมากันช่วงสายๆ เลย โอ้โห จ๋า ดอก อื้อหือ
นี่ พี่
โอ้ย
ดอกนี่ งามๆ เลยจ้า มึง เป็นหมู่ยังไงเลย
เก็บกันม่วนเลยบัด วันนี้อยู่กันที่ภูบ้านคำบากครับ ขึ้นมาทางค่อนข้างจะยากเนาะ สลัน ก็สิฮอดครับ ติดต้นไม้
ดอกงามๆ เลยเนาะ
สะออนความงามของเห็ดครับ โอ้
ดอกนี้ก็เป็นงามเนาะ ตูมงามเลยจ้ะ
พอฮักนก รอบบ่ายครับ รอบบ่ายพ้อแล้ว ว่าพ้อจังไดครับ โอ้
ที่ออกแล้วเนาะ
โอ้ดูพี่ใหญ่ เบิ่งครับ
สาม
สามทหารเสือ
เรียงกันเลยจ้า หน่อย
โอ้เห็ดระโงกแดงครับดอกสวย เติมๆกันไปครับ
แดงค่ะเอาเลยจ้ะ
มาถึงที่เด็ดอีกเห็ดหนึ่งครับ เห็ดซกนกแขกครับ
ดอกงามๆ
เห็ดชนิดนี้กินได้ ดูขาครับ วิธีเฮ็ดกินก็นำไปผัด หรือว่าแกงก็แซ่บ นั่งเอาขึ้นมาครับ กินได้ไปทอง
มันเป็นหมากมันก็แซ่บแซ่บ เพิ่นละบ่
หมดแล้ว
โอ้
ปูนเอ้ย
พอแล้ว
มาโฮมเก่าครับที่เคยเก็บไปเลยครับตอนนั้น ส่องมาที่
โอ้ย
น่านทีล่ะโอ้
ในบ้านเลยอ่ะ แต่ก็ยังดีไม่จุ่มไม่เก็บ
จนได้บ้านเลย ยังหน่อยกะพี่ครับ เฮ้ยมีจุ่มอยู่ตัวนี้นะครับเบิ่งจุ่มมีจุ่ม
จุ่ม
ดอกแห้งๆ ความพยายามของ
แม่นจ้ะ
เฮาสองคนครับ สู่เต็มที่ช่วงเฮ็ดไหว้ ดอกบ้านแข็งครับ สีน้ำป๊อก
แม่น
ขาเป็นมดแดงกินหมด
แม่นจ้ะ
มดแดงกินครับ
บ่เป็นหยังเอาแต่ดอกเอาดอก งามมาก ดอกใหญ่ฮะ
อัดก๊อปปี้เลย เอ้ยครับเบิง
เอาฉันเจ้าฟ้า
โอ้โห
ขาแดงเนาะ
พ่อได้ปะแต่ดอกบ่ได้เอาขาได้ปะ
บ่ได้ดอกมั้งแต่ว่าไว้เป็นเชื้อล่ะ เนาะ
พอแล้วครับสลันจำมาเลยครับ สุดยอดครับไป มากับสุดยอดเท่านั้นแหละครับพี่น้องเอ้ยดอกใหญ่ๆ อ่อนอะไรครับ เต็มใหม่เต็มมือเอาดอกสุดท้ายได้ปะ โอ้ สุดยอดครับสะอ่อนแน่ครับ โอ้ มีไข่พร้อม นี่ครับพี่น้องงามครับ งามมานี่เลย เต็มกระตาคือการ จูนพูนเอาลุ้นกันต่อครับ
ขอเป็นคำจ้ะ
บอกอีกแล้วครับ เห็ดระโงกเหลือง ดอกสวยๆมันๆวาว โอ้อีกแล้วครับโอ้โหหมาอะไรมานี่ พูดคือเป็นในพ่นมา ดอกตุ้มๆสวยๆเลยครับ สีสวยๆทั้งนั้นเลย
กำลังบานเลย สีเหลืองงามเนาะ
นี่ครับ
สีเหลืองงามงามเลยค่ะ เอาดอกหนึ่งกันไหม
แต่เก็บเฮ็ดงานพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งกับบ่ได้เขามาไต่เอาไปมืด นี่ความพยายามของเฮาเนาะ เขากำมือเลยครับเพื่อได้ผมกับเสาหลัก
สองคน
สู่กันต่อไปครับ พี่น้องเบิ่งก็ดีใจนำเฮาคือกันน่ะล่ะ เห็นบ่ นี่ครับ สะอ้อนเฮ็ดหลากหลายดอกงามมะลีมึง ทีนี้ขามีอันนั้นบ่คือเด้อล่ะนะ ระวังครับจักหน่อย ออกเป็นเงา เห็ดผึ้งแดงขาลายครับรุ่นนี้คิดได้ครับ
เต็มเลย
ช่วงบ่ายครับ เห็นบ่
มาเต็มเลยจ้ะ
มาบ่ทัน ถ้ามาได้เช้าอันใดอยู่
แม่
จะได้เด้
พูดกับตาแล้วมัน
ปอกปอกปักปักเลย
แม่จ้ะ ใส่ถุงอ่ะ
มือหมานกับหมานกักเนาะ มือบ่หมานนี่ย่างให้ใต้กับบ่เห็นเห็ดเด้
ถุงเนาะ ใส่ถุงอ่ะ ดอกกำลังบาน
ผู้เฒ่ามากครับ เอาไปผัดน้ำมันหอย โอ้ย มีอีกบ่บ่โย่งเพิ่นว่าครับเฒ่าแม่ เรา กินแสบเรา ถ้าดอกมันบานแห้งจนแบบว่าขาหลุดขาหล่อนเขาจะบ่เอาครับ เอาไปไว้เป็นเสือ แต่รุ่นนี้กินได้ครับ เห็นบ่
ยังมีตุ่มอยู่ตรง บ้านบ่ทัน
อุ้ยเอาครับเลยครับ เอาแห้งช่วงบ่ายนี่
จ้างไป
เหมือนฝนที่ตกเลยเนี่ย เอาฝนก็คัก เอา ต้องหาถุงมาใส่แล้ว ล้นกระตาแล้วครับ เดี๋ยวเอาถุงใส่แล้วก็สลัดพอดีเลย
เดี๋ยวถุงใส่แล้วจ้ะ ถุงมา ดอกงามแฮง ขา ครบทุกสี
แม่นมื้อนี้ถือว่าเป็นคลิปที่สุดยอดอีหลีครับตั้งแต่เฮาขึ้นภูมานะครับภูบัดกำบากนะครับ เป็นภูสูงครับ ซึ่งก็หากันเฮามาส่งที่สายเด้มึง10โมงฮอดที่10โมงถึงบ่
9 โมง9 โมง
9โมงเช้า
แม่นจ้ะ
ครับก็หามาเรื่อยๆครับ ตอนแรกมากก็เห็นพี่น้องมาลงไปหลายเนาะคิดว่าเอาหมดละเพราะเพิ่นมาไต่ครับ
เพิ่นก็บ่ค่อยได้กันได้มื้อนี้ถ้าเอาถึงเฮ็ดบ่ค่อยได้
แม่น
แต่เฮาโชคดีที่ว่า ยังตามเนาะ
บ่เปิดมาทีแรกเฮาเห็นเห็ดละโงกขาวอะนะเห็นบ่พี่น้อง
หมู่ใหญ่
อยู่ออกเป็นแป้นเลยเด้ครับ ผมก็ จอดรถปุ๊บย่างขึ้นไปเลยครับ แบบบ่ได้ตั้งใจไปพอพอดีเลย หมู่ใหญ่แล้วก็มาตามด้วยเห็ดผึ่งดำเฮาเนาะ
จ้ะ
ก็คิดว่ากับสลันโอ้ยเฮาได้แค่นี้ละมั้งเห็ดผึ่งดำ <laughs> ก็เลยเปลี่ยนหมายเป็นโซนครับ พี่น้องบอกว่ามันบ่ออกก็เลยเสียงลงมาเบิ่งวัดใจกันเบิ่งครับสุดท้ายออกเนาะ
จ้ะ
ออกเรื่อยๆครับช่วงบ่ายๆนี่เต็มกระตาเลย
โอเค
ฝนสิมาแล้วครับได้เวลากลับบ้านไปพบกันใหม่คลิปหน้ามื้อนี้ผมก็สลัดลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเต้นได้กะสไลด์แชร์เป็นกำลังใจให้น้ำไม่ด้วยครับเด้อครับ <laughs> มาใกล้ครับโอ้ยยอดวิวกับโอเปนไดช่วงนี้เนาะครับเพราะว่ามันก็มีทั้งเพจทั้งอย่างน้ำนะครับ สามารถรับชมได้3ช่องทางก็คือทั้งเพจล่างสะอ้อนล่างสะ FC แล้วก็ YouTube ครับ3ช่องทางเลย นี่ มัน
ครบทุกสีเลยจ้า ขาวแดงเหลือง งามๆเลย